เจ้าหนุ่มมังคยอ
เจอพอดีเลย
ไอ้กันที่มา
พี่ มังคยอจ้า มังคยอ จ้า
โอ้โห
อะไร
เหงือกบานเลย
ทำไมเขาเรียกว่ายิ้มแบบจริงใจไงเข้าใจไหม
มึงไม่มองหน้าไม่มองไม่เหงือก
มันเหงือกมันเด่นกว่า
สวยที่สุด
เฮ้ยสวยสวยแฟนกูแฟนกู
แฟนกู
แฟนกู
พี่มังคยอ น้องขอเวลา ฟังกันที่มาเผยใจ ก่อนที่จะจาก น้องไป ในยามที่ไม่ เห็น หน้า กัน ที่มา น้องนี้ อยากบอกรักพี่มังคยอ หัวใจ ของพี่ น้องนี้จะขอ จึงหลบหน้า พ่อ มาหา รักจากใจ ให้พ้นเนื้อเย็นเสมือนดังเป็น แก้วตา ดูสิ เขินจังเลย
ผมเห็นน้อง กันที่มาขวางหน้า เราอยู่
จ้าพี่มังคยอ
มาหากู
เจ้ามังคยอ
รางวัลด้วยครับ
ก็พอจะรู้ สังเกตดู ทีท่า
เดี๋ยวผัวเขาเตะเอา
นะ
เรานี่
ไม่มี
เอาไม่มีอ่ะ
กิน
อะไร
บนเรือน
ยังได้ยินกูอีก
ไม่คิด ถ่ายเปลือน น้ำค้าง
นี่ เป็นอะไรนักหนาเนี่ย อะไร
แฟนกูแฟนกู
จะแฟนมึงได้ไงเนี่ยแฟนกู
แฟนกู
แฟนกู
แฟนกูอะ
แฟนกูกู
เมียพี่กูอะ
อะไร
แล้วเป็นแฟนมึงได้ไงก็แฟนพี่มึงสิ
ไม่เป็นป้าใหม่อ่ะ
เออแต่เขาชอบกูเขามองกูอ่ะ
เขาชอบ แม้ถึงสายตาเขาจะไม่มองกูแต่หัวนี่โป้ตีนเนี่ยชี้มาหาคิ้วเลย
โอ้โห
แสดงว่ารักกูเต็มตีนเพื่อน
เออ
มึงหมดสิทธิ์แล้ว
เออไม่เป็นไรนะ
เขาไม่ได้มาหามึงหรอก
ไม่ได้ชอบอยู่แล้ว
ดูลักษณะท่าทางก็น่าจะรู้เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปคุยก่อน
ว่า ไม่ได้เดี๋ยวกูต้องคุยก่อนสิเพราะกูต้องเขามาหา
กูก่อนดิ
เขินจังเลย
กูเขา
เฮ้ยไม่ได้มึงก็ชอบเหรอ
กูชอบดิ
เอางี้เลยไปยิงชุบเลยใครชนะเข้าไปคุย
ไปชนะเนี่ยเข้าไปคุยเลยนะ
เข้าไปคุย1 2 3อะไรอ่ะ
ความรักชนะทุกอย่าง
มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยไม่เอาดิ
เอาเหรอ
มึงอย่าโกงกูดิ
พี่มายอ
เออ
1 2 3ปึ๊บ
นะฝึกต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 ก
อะไรกูชนะ
ชนะกูยังไง
มึง2 นิ้วกู5 นิ้วอ่ะ ใช่ไม่ยอมเพื่อนใช่ไม่ยอม
เออใช่
โธ่
มึงไม่สั่นก่อนเล่นวะ
เว้ย
สั่นก่อนดิ
ไม่ทันอ่ะ
ไอ้มาคุยกับพี่ก่อน
เอ้ย จะไปหาแก
เอ๊ะเดี๋ยวนี้หัดเปิดข้างหลังแล้วเหรอ
แค่ดึงเฉยๆนั่นแน่
เขาดึง ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมีวันขอบคุณเป็นนะครับตอนนี้เจ็บจนนะครับจะคิดถึงกันนะ
ค่ะ นะคะ
แดกอะไรเข้าไปแล้วมึงอะ
ครับ
ฮะ
อวยพรให้เขา
พูดงำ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 
กันนี้มา
จ้าพี่
ไอ้เบนซ์ลูกเราเป็นไงบ้างอ่ะ
ลูกมึงเหรอ ลูกพี่มึง
รับได้รับได้
อ๋อ
เดือดจังเลย
จ้า
ชอบอ่ะสั่งเจล2 หลอด
เฮ้ยเจลอะไรวะ
เขาขายค
เค็มอะไรวะนะ
รีมอ่ะกูใช้ทุกวันเลย
ใช่ไหมล่ะ
ใช้ล้างหน้าใช้ล้างหน้า
ดีไหมดีไหม
ดีอ่ะไอ้ครีมล้างจุดซ่อนเร้นอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
แล้วเอาไปถูหน้าทำส้นตีนอะไร
ไอ้บางทีกูก็ซ่อนนะทำไมอ่ะกูไม่ค่อยเปิดเผยใครหรอกหน้ากูอ่ะ
โอ้
อย่าเถียงกู
เออเอา
ตอนนาเขา
แล้วแต่แปะ
หน้าพี่เหมือนกากหมูเลยนะ
ช่วยไปหาให้กูดูหน่อยนะ
เออ
กันที่มา
จ้าพี่
กันพี่รู้นะกันที่มารักพี่กันที่มานี่ฟังพี่ไว้นะถ้าเกิดกันที่มาอยู่กับพี่นะกันที่มาไม่ต้องทำอะไรเลย
จริงเหรอจ๊ะ
พี่ก็จะไม่ทำอะไร
โอ้
ดูที่เราสองคนน่ะจะแดกอะไรกัน
อ้าว โอ้โห
ชอบชอบ
มึงพูดอย่างนี้เขาก็เปิดตึกและอนาคต
ทำไมอ่ะ
เขาก็รู้แล้วอยู่กับมึงไปก็ไม่มีอะไรกินแน่นอน
ไม่ดีอ่ะ
ใช่
เขาอาจจะไม่ชอบแนวตลกตลกโปกฮา
แล้วเขาชอบไงวะ
อาจจะชอบแบบพระเอกพระเอก
โอ้ยชอบพระเอกเหรอ
เดี๋ยวกูเอง
ลองดูเพื่อน จะคอยจับตามอง
โอตละแม่จันทิมาเจ้าเอ๋ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฉลิมชัย เฉลิมชัย
กระครั้งนี้ เมื่อยามจันเพ็ญขึ้น
โอ้
เจ้าเดินทางมาเบื้องหน้า มีธุระอะไรหรือ
เหมือนเฉลิมเลยเฉลิม
เฉลิมชัย
อ๋อเออ
คือว่า
อยู่บำรุงอ่ะ
เฮ้ย
เฉลิมอยู่บำรุง
เดี๋ยวนี้เขาไม่อุ้มมันนะเขายิงเลย
ใช่
ที่กันที่มาที่นี่น่ะก็มารอพี่มังนั่นแหละ
อ๋อมังเดชา
มังคยอจ้า
เออแล้วจะแปะ
นี่มาอยู่ใกล้ๆพรเทพเลิม
เออฮะ
พี่มังคยอจ๋า
ไม้ผอมยังพักนี้
แหม พี่นี่ใจร้ายจังเลยนะวันนี้พี่จะกลับบ้านแล้วใจคอพี่น่ะไม่คิดจะลากันที่มาบ้างเลยหรือไง
กันที่มาก็พี่ไม่เจอเจ้านี่ที่สำคัญก็เพิ่งจะลาท่านครูเมื่อวันนี้นี่เอง
จ้ะคือว่า กันที่มาน่ะมาหาพี่วันนี้นะมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่มาตั้งนานแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
และวันนี้นะกันที่มาก็ตั้งใจจะบอกกับพี่ให้ได้เลยจ้ะ
กันที่มา
เดี๋ยวที่มา
กันที่มามีเรื่องอะไรกับพี่กันที่มาก็ว่ามาเลย
คือว่ากันที่มาเนี่ย กันที่มารักพี่มัคยอจ้ะ
อะ
กันที่มา
รักมานานแล้วด้วย
เรา กัน
แล้วพี่อะรักกันที่มาบ้างหรือเปล่า
กันที่มา
จ๋า
เจ้าเป็นหญิง มาบอกรักผู้ชายกลางโลกกลางทางแบบนี้ ดีที่เป็นพี่ถ้าเป็นคนอื่น ก็คงจะทำไม่ดีไม่ได้กับเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น พี่เป็นลูกศิษย์ของท่านครูสิงหรา ถึงเจ้าจะรักพี่มากเพียงใดพี่ก็รักเจ้าได้แค่เพียงน้องสาวเท่านั้น
พี่มัคยอเดี๋ยวก่อน
น้องสาวแค่น้องสาวพอ
พี่มัคยอ พี่มัคยอ
คนเขารักก็ไม่ชอบไม่ชอบคนที่ไม่รัก
ทำไมพี่พูดกับฉันแบบนี้ล่ะพี่มัคยอ
ใครที่ได้เธอไปเป็นเมียเนี่ยควายจริง
รักคนที่เขารักเราดีกว่ากันที่มาจ๋า
พี่มัคยอ
นี่
พี่มัคยอ
เอา เอ๊ผู้ชายเขาไม่รับรักก็อย่าไปตื้อเขาสิเราเป็นหญิงเนี่ยต้องรักนวลสงวนตัวไว้บ้างนี่ ลองมองดูดิกวาดดูในสำนักดาบเนี่ย ก็เยอะนะที่หมายปองกันที่มาอยู่บางคนมันก็รักจริงหวังแต่งถึงมันจะบ้าๆบอกก็ปล่อยแม่ไปเถอะ
พี่มาเพียว
นิดเดียว
พูดจาอะไรไม่รู้เรื่อง
ก็มันปลอบใจไง
ทำไมฮะ พี่จะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหมล่ะ
เปล่า
ที่พี่มัคยอเขาไม่ยอมรับรักฉัน แล้วพี่จำเอาไว้ด้วยนะพี่มัคยอ
จะเอาเปล่าตังค์อ่ะ
เอา
หยุดด่าแป๊บเอาตังค์ก่อน
อย่านะคะ
ครับ ได้นะครับ
พี่บาเพียว พี่จำคำของฉันเอาไว้นะ ว่าต่อให้โลกทั้งโลกนี้นะ มีผู้ชายคือพี่บาเพียวเป็นคนเดียว
ไม่เอาเนี่ย
กันที่มาคนนี้น่ะ
คุยดีๆก็ได้
มันก็ไม่มีวันรักพี่ที่หลังอย่ามายุ่งกับฉันนะเข้าใจไหม
กันที่มาเดี๋ยว
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
กันที่มาเดี๋ยว กันที่มา จะมาโดนตบแท้ๆเลยชีวิต กันที่มา โอ้กันเอ๋ยเจ้ากันที่มา น้องมาตบหน้า ของพี่ แล้วน้องก็เมิน เดินหนี ห่างตาก็ไม่มีแลเลียว ไม่อยากใกล้ชิด ยังคิดผลัก ไม่ยอมรับรัก ป้าเพียว กันที่มา กันที่มา
สร้างความเสียใจกับคุณลุงบอบ